สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 7 ของ TTA Sound Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะครับ แล้วก็ที่แน่ ๆ เลยคือกูก็น่าจะเป็นคนทำคนเดียวนะครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้จะเริ่มมีสาระมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้ประเดิมมาแล้ว 6 ตอนนะครับ ก็จะเริ่มเข้าไปหาอะไรที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริง ๆ สักทีนะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงทิศทางการรับของไมโครโฟน แน่นอนครับว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าไมโครโฟนเนี่ยจะมีทิศทางการรับอยู่ 2 แบบใหญ่ ๆ ก็คือ omnidirectional กับ unidirectional ถูกไหมฮะ unidirectional เนี่ยก็จะเป็นพวกตระกูล cardioid supercardioid hypercardioid low bar นะครับแล้วก็มี omnidirectional ซึ่งเป็นทิศทางการรับรอบทิศแล้วมันมี figure eight อีกตัวนึงแยกมาต่างหากนะซึ่งมันเป็นก้อนกลมๆด้านบนก้อนกลมๆด้านล่างนะครับ ส่วนใหญ่เราจะได้เห็นเนี่ยจะเป็น omnidirectional นะครับแล้วก็ cardioid super cardioid นั่นเองนะครับที่เหลือเนี่ยก็คือ วิธีในการคิดเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ omnidirectional เนี่ยจะเป็นไมโครโฟนที่รับได้รอบทิศนะครับคุณจะพูดจากหน้าไมค์หลังไมค์เนี่ย ทั้งความดังและทั้งคุณภาพเสียง tonal difference เนี่ยจะไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับส่วนพวก unidirectional เนี่ยแน่นอนว่ามันจะเริ่มบอดด้านหลังละนะครับแล้วก็จะมี ทิศทางการรับที่อยู่ด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะทำให้ มันสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็แก้เรื่องหอนได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดเป็น omni มารับรอบทิศถูกไหมฮะ แล้วไมโครโฟนมันโง่ครับมันไม่สนใจหรอกครับว่ามันรับอะไรเข้ามานะฮะมันรับอะไรได้มันรับเข้ามาหมดนั่นเอง มันก็หอนง่ายๆนั่นเองนะครับไมโครโฟนที่ผมใช้เขาเรียกว่า Shure Microflex Series นะฮะมันก็จะมี หัวไมค์ที่ออกแบบด้วยแคปซูลตัวเดียวกันนะครับอยู่ 3 ไซส์นั่นก็คือ ตัวนี้เป็น Omnidirectional นะครับดู Omni ก่อนนะฮะ Omni นะครับหลายๆคนจะมองว่าไอ้ก้อนนี้นะฮะอันนี้คือ Omni นะฮะตีไปก่อนนะครับนี่คือตระกูล Unidirectional ฮะในหน้าผมเนี่ยตอนนี้คือ Cardioid นะครับ Super Cardioid อยู่นี่ครับ นะครับสังเกตอะไรไหมฮะ พวก Omni กับ Unidirectional จะต่างตรงที่ว่า Omni เนี่ยจะเป็นแค่ก้อนแข็งๆนะฮะก้อนใหญ่ๆ ส่วนพวก Uni เนี่ยจะมี port ด้านหลังนะครับเหตุผลของการมี port ด้านหลังก็คือว่า เสียงที่เข้าจากหน้าไมค์กับเสียงที่เข้าจากด้านหลังไมค์คือผ่าน port ตรงนี้จะไม่เท่ากันนะฮะคือพอมันไปถึงปุ๊บมันจะกลับ phase กันว่างั้นนะครับทำให้มันเกิดเป็น polar pattern หรือทิศทางการรับขึ้นมานะฮะหลักๆมันจะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็จะลองเอา หัวไมค์นะครับ เปลี่ยนลงไปทีละหัวนะครับเรามาดูกันว่าเอฟเฟกที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมใช้หัวแบบ omnidirectional อยู่นะครับ แน่นอนว่า omni เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปคือเราพูดด้านข้างด้านหลังฮัลโหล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 เห็นไหมว่าความดังหรือว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยมีนะครับ แน่นอนว่า omnidirectional เนี่ยมันเป็นไมโครโฟนในอุดมคติ ทำธรรมชาติเลยนั่นก็คือว่ามันคือไมค์ที่เป็นไมโครโฟนจริงๆนะฮะมันรับได้รอบทิศดังนั้นเนี่ยเสียงจะค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็มันจะไม่เหมือนกับไมค์ทั่วไปตรงที่เวลาผมเข้าไปพูดใกล้ๆนะครับเสียงเบสเนี่ยมันจะไม่ค่อยบวมนะครับถ้าเกิดผมพือพือพือเห็นไหมฮะมันก็จะมี plosive อยู่นะครับแต่ว่า plosive เนี่ยจะไม่เยอะเท่าพวก unidirectional ไม่เยอะหรือต่างขนาดไหนเดี๋ยวจะทำให้ดูตอนเปลี่ยนหัวนะครับต่อไปผมจะลองเปิดพัดลมนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่า ปฏิกิริยาของไมโครโฟนที่มีทิศทางการรับแบบ omnidirectional เนี่ยที่กระทำต่อลมเนี่ยตอนนี้คือเราไม่ได้ใส่โฟมนะครับ ลมที่พัดมาเนี่ยมันจะไม่ได้มี rumble ฮือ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 ใช่ไหมมันจะมีแต่คือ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 เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับก็คือว่าด้วย ธรรมชาติของ omni ไมโครโฟนคือไมโครโฟนที่เป็นไมค์อุดมคตินะครับมันก็จะไม่ไวต่อความถี่ใดความถี่หนึ่งเป็นพิเศษไมโครโฟน omnidirectional ส่วนใหญ่จะค่อนข้างมีทิศทางจะค่อนข้างมี frequency response หรือความถี่ที่ flat มากๆนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับใช้ในพวกงานที่แบบอยู่ในห้องอัดหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่เป็นอย่างพวกงาน broadcast หรือในสถานที่ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง amplify เสียงเพราะว่ามันไม่ค่อยจะ amplify ขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติพอสมควรเพราะว่าไมค์ omni เนี่ยมารับรอบทิศดังนั้นมันจะรับพวกเสียงเสียงก้องเสียง reflect กลับจากกำแพงเนี่ยเข้ามาด้วย นะฮะ โอเคผมจะลองเปลี่ยนเป็นไมโครโฟนที่เป็น cardioid ดูนะครับ อ่ะ ได้เห็นความแตกต่างไหมความชิบหายโผล่มาแล้วนะครับก็คือลมมาแบบฮึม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 เลยถูกไหมฮะนั่นเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือไอ port ด้านหลังเนี่ยครับมันก็ไวต่อลมอย่างที่1นะฮะอย่างที่2เลยก็คือการที่สัญญาณเนี่ยมันเข้าไปถึงไดอะแฟรมไมค์เนี่ยไม่เท่ากันนะฮะสัญเสียงจากข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยเข้าไปถึงเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากัน ทำให้มันเกิดเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่า ใส่ที่ก่อนนะ proximity effect ครับ proximity effect เนี่ยคือ เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ย ต้นเสียงเข้าไปใกล้ไมโครโฟนแบบ unidirectional มากเกินไปนั่นเองนะฮะก็คือมันจะบวมเบสแล้วก็ลองพึพึเห็นไหมฮะเบสมันจะมานะครับเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำให้ไมโครโฟนเนี่ยเป็น unidirectional นะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ข้อดีของไมค์ cardioid ก็คือว่า ทิศทางการรับมา 131 องศานะครับผมสามารถอยู่ข้างซ้ายได้บ้างนะฮะอยู่ข้างซ้ายปั๊บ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 ฮัลโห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 ลมันยังรับเสียงได้นะครับแต่พอเรามาอยู่ข้างหลังนะครับมันหายไปแล้วครับเห็นไหมฮะตระกูล unidirectional ส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้กับระบบที่ จำเป็นที่จะต้องนำเสียงไปขยายหรือว่าต้องการตัดเสียงรบกวนนะครับแต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยการที่เราฟังจากพวกวิดีโอเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าพวก unidirectional อาจจะเป็นไมค์ที่ อั้นไปหน่อยนะเพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนทิ้งนั่นเองมันก็ไม่ได้รับเสียงกล้องหรือเสียงอะไรเข้ามามากมายยกเว้นที่มันอยู่ข้างหน้ามันนะครับ ต่อไปนะครับเป็น super cardioid อ่ะ โอเค สังเกตอะไรไหมฮะ super cardioid ขนาดใส่โฟมแล้วนะมันยัง ได้ลมเยอะกว่านะครับนั่นเป็นเพราะว่ามุมข้างหน้ามันโดนบีบลงนะฮะพอมันโดนบีบลงเนี่ยด้วยการจูน port ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเกิด proximity effect เยอะขึ้นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าระหว่างความจริงแล้วเนี่ยในไมค์ที่เป็น cardioid กับ super cardioid แทบจะโดนลมเนี่ยเท่าๆกันเลยนะครับแต่เนื่องจากทิศทางการรับที่มันบีบเนี่ยฮะ มันก็เกิดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า proximity ก็คือเสียงเบสที่มันบวมขึ้นเยอะนะฮะอย่างที่ได้เห็นนะฮะค่อนข้างบวมนะครับ plosive ก็เยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือว่าทิศทางการรับนะครับเนี่ยฮะถ้าตำแหน่งนี้มันน่าจะหายแล้วครับก็คือมันจะแคบกว่า cardioid อยู่พอสมควรนั่นเอง แล้วทีนี้เนี่ย เราควรจะใช้ไมค์ที่มีทิศทางการรับแบบไหนดีนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าเราต้องถามตัวเองก่อนเราอยู่ในที่ที่เงียบไหมเราต้องขยายเสียงหรือเปล่าถ้าเราต้องขยายเสียงเมื่อไหร่เราตัด omni ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแน่นอนครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ทิศทางการรับของหน้าหัวไมค์เนี่ยมันแคบลงใช่ไหมฮะ เราต้องการให้ได้ coverage pattern เท่าสมมุติว่ามันแคบอย่างนี้นะครับถ้าผมพูดแค่นี้ผมหันตรงนี้มันต้องหลุดถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมถอยออกมา ความบานของทิศทางการรับเนี่ยมันก็จะชดเชยได้นะครับดังนั้นจะบอกเลยว่าไมโครโฟนที่ทิศทางการรับเนี่ยยิ่งแคบนะครับส่วนใหญ่จะเหมาะกับการจ่อในระยะที่ห่างกว่าไมโครโฟนปกตินะครับนะฮะทีนี้ก็ต้องมานั่งเลือกกันนะครับว่าเราจะใช้ไมโครโฟนไหนดีสมมุติว่าอย่างที่บอกไปก็คือ ทิศทางการรับที่แคบเนี่ยเราก็จะจ่อได้ไกลขึ้นแล้วก็ได้เสียงที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับของเดิมนั่นเองนะครับ